วิดีโอนี้เราใช้ เอ ไอ นำเสนอข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพื่อการศึกษาและเผยแพร่ความรู้
คุณรู้ไหมคะ ถ้านุ่นบอกว่าทุกๆ สิบเอ็ด วินาที ในประเทศอเมริกาจะมีผู้สูงวัยคนหนึ่งถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินเพราะล้ม และสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือ การศึกษาพบว่า หนึ่งใน สี่ ของผู้สูงวัยล้มทุกปี แต่หลายคนไม่ไปบอกหมอ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องปกติของอายุ มีความจริงที่หลายคนไม่รู้ คือ การล้มเพียงครั้งเดียว อาจเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ไม่มีวันหวนกลับ งานวิจัยบอกว่าผู้สูงวัยที่เคยสะโพกหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยเหล่านี้จะไม่สามารถกลับมาเดินเองได้อีก และที่น่ากลัวกว่านั้นคือศัตรูตัวจริงของผู้สูงวัยไม่ใช่แค่การล้ม แต่คือความกลัวล้มที่กลับสามารถทำให้ล้มจริงๆ วันนี้รายการสูงวัยใกล้หมอ นุ่นและลุงหมอมาโกโตะ ศาสตราจารย์กิตติคุณด้านเวชศาสตร์ป้องกัน ที่มีประสบการณ์ดูแลผู้สูงวัยมากกว่า หกสิบ ปี จะพาทุกคนมาเจาะลึกความจริงที่หลายคนไม่เคยรู้เกี่ยวกับการล้ม เราจะเริ่มจากความจริงที่น่าตกใจว่าทำไมการล้มหนึ่งครั้งถึงสามารถเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล ลุงหมอคะ คนส่วนใหญ่เวลาได้ยินคำว่าผู้สูงวัยล้ม มักจะนึกแค่ว่าอาจจะกระดูกหัก รักษาหาย แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่จากประสบการณ์กว่า หกสิบ ปีของลุงหมอ การล้มของผู้สูงวัยร้ายแรงกว่านั้นใช่ไหมคะ
คุณนุ่นครับ คำถามนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย การล้มของผู้สูงวัยไม่ใช่เหตุการณ์เดี่ยวๆ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่นักวิจัยเรียกว่า Cascade Effect หรือผลกระทบแบบลูกโซ่ งานวิจัยจากองค์การอนามัยโลกพบว่า การล้มเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอันดับสองของโลก รองจากอุบัติเหตุการจราจรเท่านั้น แต่ที่น่าสนใจคือ การศึกษาขนาดใหญ่พบว่า แม้การล้มที่ไม่ถึงกับเสียชีวิต ก็ส่งผลระยะยาวต่อผู้สูงวัยอย่างมหาศาล เมื่อผู้สูงวัยล้ม สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือการบาดเจ็บทางกาย ซึ่งอาจจะเป็นแค่ฟกช้ำหรือรุนแรงถึงกระดูกหัก แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การวิจัยพบว่าหลังจากล้มเพียงหนึ่งครั้ง โอกาสล้มซ้ำจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
สองเท่านี่สูงมากเลยนะคะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ
เหตุผลมีหลายประการครับ ประการแรกคือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย หลังจากล้ม ผู้สูงวัยมักจะลดการเคลื่อนไหวเพื่อหลีกเลี่ยงการล้มซ้ำ แต่การเคลื่อนไหวน้อยลงทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงขึ้น ความสมดุลแย่ลง การศึกษาพบว่าผู้สูงวัยที่หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวหลังจากล้ม จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อสัปดาห์ใน สาม เดือนแรก ซึ่งหมายความว่ายิ่งนาน ยิ่งอ่อนแอ ยิ่งอ่อนแอ ยิ่งล้มง่าย ประการที่ สอง คือผลกระทบทางจิตใจ การวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆ พบว่า หลังจากล้ม ผู้สูงวัยจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า fear of falling หรือความกลัวล้ม ซึ่งส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก
ความกลัวล้มนี่ฟังดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ แล้วมันส่งผลต่อชีวิตยังไงบ้าง
ผลกระทบมากกว่าที่คิดครับคุณนุ่น การวิจัยพบว่าผู้สูงวัยที่มีสภาวะกลัวล้ม จะหลีกเลี่ยงกิจกรรมต่างๆ เช่น ไม่กล้าออกจากบ้าน ไม่กล้าอาบน้ำเอง ไม่กล้าขึ้นลงบันได ผลที่ตามมาคือการแยกตัวจากสังคม ซึ่งนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า และที่สำคัญคือร่างกายจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นวงจรแห่งความกลัว และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ การศึกษาติดตามระยะยาวพบว่า ผู้สูงวัยที่มีสภาวะความกลัวล้มรุนแรง แม้จะยังไม่เคยล้มอีก มีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่สถานพยาบาลสูงขึ้น ห้า เท่า เปรียบเทียบกับคนที่ไม่กลัวล้ม
นี่หมายความว่าไม่ใช่แค่การล้มที่เป็นปัญหา แต่ความกลัวล้มเองก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปได้ ถ้าให้สรุปง่ายๆนะคะ การล้มของผู้สูงวัยเป็นเหมือนการผลักลูกโดมิโนตัวแรก ที่ทำให้เกิดปัญหาต่อเนื่องใช่ไหมคะ
เปรียบเทียบได้ดีมากครับ และที่น่าเป็นห่วงคือ หลายครอบครัวไม่รู้เรื่องนี้ พอผู้สูงวัยล้ม ทุกคนจะโฟกัสแค่การรักษาแผลหรือกระดูกหัก แต่ไม่ได้ดูแลเรื่องจิตใจ และการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาต่อเนื่อง แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการล้ม ไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่เห็นได้ แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ก่อนที่ลุงหมอจะเล่าให้ฟังว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการล้มคืออะไร ช่วยกดไลค์แชร์ให้คนที่คุณรัก ที่อาจจะกำลังคิดว่าการล้มเป็นเรื่องเล็ก และอย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยวเราจะไปดูศัตรูตัวจริงของผู้สูงวัยกันต่อเลยค่ะ ลุงหมอคะ ที่ลุงหมอพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ นี่ฟังดูน่ากลัวมากเลย ความกลัวล้มนี่มันส่งผลกระทบต่อผู้สูงวัยได้ขนาดไหนคะ
คุณนุ่น เรื่องนี้เป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากในวงการแพทย์ครับ เพราะหลายครั้งความกลัวล้มทำลายชีวิตคนได้มากกว่าการล้มจริง ๆ ด้วยซ้ำ การวิจัยพบว่าผู้สูงวัยที่มีความกลัวล้มรุนแรง จะประสบกับสิ่งที่นักวิจัยเรียกว่า วงจรแห่งความกลัว มันเริ่มจากความกลัวที่เกิดขึ้นหลังจากล้ม หรือแม้แต่แค่ได้ยินใครล้ม ความกลัวนี้จะทำให้พวกเขาหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหว ไม่กล้าทำกิจกรรมที่เคยทำ ผลที่ตามมาคือ กล้ามเนื้ออ่อนแรงลง ความสมดุลแย่ลง และที่สุดแล้วความเสี่ยงการล้มจะเพิ่มขึ้นจริง ๆ
นี่เป็นเหมือนคำสาปที่ทำให้สิ่งที่กลัวกลายเป็นจริงเลยนะคะ แล้วมีงานวิจัยไหนบ้างที่พิสูจน์เรื่องนี้คะ
มีการศึกษาที่น่าสนใจมากครับ งานวิจัยระยะยาวติดตามผู้สูงวัยกว่า สองพัน คน พบว่าคนที่มีความกลัวล้มสูง แม้จะยังไม่เคยล้มเลย กลับมีอัตราการล้มจริง สูงกว่าคนที่ไม่กลัวถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในปีถัดมา
สาเหตุมาจากการที่ความกลัวส่งผลต่อสมองในการควบคุมการทรงตัว เมื่อเรากลัวสมองจะใช้พลังงานไปกับกังวล แทนที่จะโฟกัสกับการรักษาสมดุลของร่างกาย นักวิจัยพบว่าผู้สูงวัยที่กลัวล้มจะมี attentional resources หรือความสามารถในการจดจ่อลดลง เวลาเดินพวกเขาจะคิดมากเรื่องการไม่ให้ล้ม จนกลับทำให้การเดินไม่เป็นธรรมชาติ
ฟังแล้วเหมือนยิ่งคิดมาก ยิ่งทำให้ล้มจริง ๆ เลยนะคะ แล้วความกลัวนี้ส่งผลต่ออะไรอีกบ้างคะ
ผลกระทบมีหลายระดับครับ ระดับแรกคือการเปลี่ยนพฤติกรรม การศึกษาพบว่าผู้สูงวัยที่กลัวล้มจะลดกิจกรรมลงถึง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่กล้าออกจากบ้าน ไม่กล้าอาบน้ำคนเดียว ไม่กล้าขึ้นลงบันได แม้แต่การเดินไปซื้อของที่เคยทำได้ง่าย ๆ ก็กลายเป็นเรื่องยาก ระดับที่ สอง คือผลต่อสุขภาพกาย เมื่อเคลื่อนไหวน้อยลง กล้ามเนื้อจะฝ่อไปเรื่อยๆ การวิจัยพบว่าผู้สูงวัยที่หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวเพราะกลัวล้ม จะสูญเสียความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หก เดือน ระดับที่ สาม และที่น่าเศร้าที่สุดคือผลต่อจิตใจ เมื่อไม่กล้าออกจากบ้าน ไม่ได้เจอเพื่อนๆ ไม่ได้ทำกิจกรรมที่ชอบ จะเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว ซึมเศร้า และสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง การศึกษาพบว่าผู้สูงวัยที่มีความกลัวล้มรุนแรง มีอัตราการเกิดภาวะซึมเศร้าสูงขึ้น สองจุดห้า เท่า
ตัวเลข สองจุดห้า เท่านี่สูงมากเลยค่ะ หมายความว่าความกลัวล้มไม่ได้แค่ทำร้ายร่างกาย แต่ยังทำลายจิตใจด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องมากครับ และที่น่าเศร้าคือ หลายครอบครัวเข้าใจผิด เวลาเห็นผู้สูงวัยเริ่มไม่กล้าทำนั่นทำนี่ มักจะคิดว่าดีแล้วปลอดภัยแล้ว อยู่บ้านดีกว่า แต่ความจริงแล้วการปกป้องเกินไป กลับเป็นการเร่งให้ปัญหารุนแรงขึ้น เพราะยิ่งไม่ได้ใช้ร่างกาย ร่างกายยิ่งอ่อนแอ ยิ่งอ่อนแอยิ่งกลัว ยิ่งกลัวยิ่งหลีกเลี่ยง จนกลายเป็นวงจรอุบาทที่ยากจะแตกออก การวิจัยติดตามระยะยาว พบข้อมูลที่น่าตกใจ คือ ผู้สูงวัยที่มีความกลัวล้มรุนแรง แต่ยังไม่เคยล้ม มีความเสี่ยงต้องเข้าสถานพยาบาลสูงขึ้น ห้า เท่า และมีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น สอง เท่า ภายใน สอง ปี เมื่อเทียบกับคนที่ไม่กลัวล้ม
นี่เป็นข้อมูลที่น่าตกใจมากเลยค่ะ หมายความว่าความกลัวล้มเองก็อันตรายพอๆกับการล้มจริง ๆ เลยใช่ไหมคะ แล้วที่น่าสงสัยคือ ความกลัวที่ทำลายล้างขนาดนี้ มันเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ กับผู้สูงวัยธรรมดาทั่วไปด้วยหรอคะ
คำตอบคือได้ครับ และนี่คือปัญหาใหญ่ เพราะความกลัวนี้มักเกิดจากความเชื่อผิดที่ฝังลึกในสังคมเรา ผมอยากพูดถึง สาม ความเชื่อผิดที่พบบ่อยในผู้สูงวัยไทย ซึ่งกลับทำให้เสี่ยงล้มมากขึ้น แทนที่จะปลอดภัย ความเชื่อผิดข้อแรก คือ การล้มเป็นเรื่องปกติของความแก่ หลายคนคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้น การล้มเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความจริงแล้วการวิจัยระดับนานาชาติพิสูจน์ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการล้มในผู้สูงวัยเกิดจากปัจจัยที่ควบคุมได้ เช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง สายตาไม่ชัด ยาที่ทำให้เวียนหัว หรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย ไม่ใช่เพราะแก่โดยธรรมชาติ ในประเทศที่มีระบบป้องกันการล้มที่ดี อัตราการล้มของผู้สูงวัยลดลงได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แสดงให้เห็นว่าการล้มไม่ใช่ชะตากรรมของวัยแก่ และข้อที่ สอง คือ อยู่บ้านปลอดภัยที่สุด ครอบครัวไทยมักจะคิดว่าวิธีป้องกันการล้มที่ดีที่สุดคือ ให้ผู้สูงวัยอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหน แต่สถิติจริงตรงกันข้าม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการล้มในผู้สูงวัยเกิดขึ้นในบ้านไม่ใช่ข้างนอก สาเหตุมาจากผืนลื่นในห้องน้ำ ของเกะกะกีดขวางทางเดิน ไฟส่องสว่างไม่พอ หรือบันไดที่ไม่มีราวจับ การศึกษาในประเทศไทยเองพบว่า ผู้สูงวัยที่ถูกห้ามออกจากบ้าน มีอัตราการล้มภายในบ้านสูงกว่า เพราะกล้ามเนื้ออ่อนแรงและการทรงตัวแย่ลง
นี่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่หลายครอบครัวเชื่อเลยนะคะ แล้วความเชื่อผิดข้อสุดท้ายคืออะไรคะ
ข้อที่ สาม คือ การออกกำลังกายทำให้เสี่ยงล้ม หลายคนคิดว่าเมื่ออายุมากแล้ว การออกกำลังกายจะทำให้เหนื่อย อ่อนแรง และเสี่ยงล้มมากขึ้น ความจริงแล้ว การออกกำลังกายที่เหมาะสม เป็นวิธีป้องกันการล้มที่มีประสิทธิภาพที่สุด การวิจัยจากหลายประเทศพิสูจน์ว่า ผู้สูงวัยที่ออกกำลังกาย เน้นความสมดุลและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สามารถลดความเสี่ยงการล้มได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบไทเก๊ก ผู้สูงวัยที่เล่นไทเก๊กสม่ำเสมอ มีความเสี่ยงการล้มลดลง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และมีความมั่นใจในการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นอย่างมาก
ข้อมูลเหล่านี้น่าตกใจจริง ๆ ค่ะ เพราะหลายครอบครัวคงทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์บอกโดยไม่รู้ตัว แล้วที่น่าสนใจคือมีการศึกษาเฉพาะในคนไทยด้วยเหรอคะ
มีครับ การศึกษาน่าสนใจจากไทยพบว่า ผู้สูงวัยไทยมีความมั่นใจเกินจริงใน แปด เรื่องที่เกี่ยวกับการป้องกันการล้ม ได้แก่ ความมั่นใจในการเคลื่อนไหว การมองเห็น สุขภาพโดยรวม การตัดสินใจ การออกกำลังกาย การพึ่งพาครอบครัว ฐานะเศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ปัญหาคือ ความมั่นใจนี้มักไม่ตรงกับความสามารถจริงทำให้ประมาทและเสี่ยงอันตรายโดยไม่รู้ตัว เช่น มั่นใจว่าขึ้นลงบันไดได้ดี แต่จริงๆ แล้วสายตาไม่ชัดและกล้ามเนื้ออ่อนแรงกว่าที่คิด การวิจัยชี้ให้เห็นว่า การมีความรู้ที่ถูกต้อง และการประเมินความสามารถตัวเองอย่างสมจริง เป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันการล้ม
ถ้าให้สรุป หมายความว่าการล้มของผู้สูงวัยไม่ใช่เรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และสิ่งที่เราคิดว่าปลอดภัย อาจจะกลับเป็นอันตรายได้ใช่ไหมคะ แล้วถ้างั้นเราควรทำอย่างไรดีคะ
ถูกต้องมากครับคุณนุ่น ข่าวดีคือเมื่อเรารู้ความจริงแล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การป้องกันการล้มไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด แต่ต้องทำอย่างถูกวิธีและครอบคลุม สิ่งสำคัญคือเราต้องเปลี่ยนจากความคิดห้ามเสี่ยง มาเป็นฝึกให้ปลอดภัยแทน
เรื่องความเชื่อผิดที่ลุงหมอเล่าให้ฟัง หลายคนคงต้องปรับความคิดกันบ้างแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยวลุงหมอจะเล่าแผนป้องกันที่ใช้ได้จริงให้ฟังต่อ
การป้องกันการล้มที่มีประสิทธิภาพ ต้องดูแล สี่ มิติพร้อมกัน ผมขอเรียกว่าแผน สี่ ขั้นตอนที่ผู้สูงวัยและครอบครัวสามารถทำได้จริง ขั้นตอนแรกคือเสริมแกร่งร่างกายอย่างปลอดภัย การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัยต้องเน้นความปลอดภัยเป็นหลักสำหรับการฝึกความสมดุล แนะนำให้เริ่มจากการฝึกข้างผนัง หรือใกล้เก้าอี้ที่มั่นคง เช่น การยืนแล้วยกเท้าข้างหนึ่งขึ้น แค่ สองถึงสาม วินาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลา หรือการฝึกเดินเป็นเส้นตรง โดยใช้ผนังพยุง การฝึกความแข็งแรงให้เริ่มจากท่านั่งลุกจากเก้าอี้ โดยไม่ใช้มือ ห้าถึงสิบ ครั้ง หรือการยกของเบาๆ เช่น ขวดน้ำ แทนที่จะใช้น้ำหนักหนัก ส่วนการเพิ่มความยืดหยุ่นให้เน้นท่าง่าย เช่นการหมุนข้อเท้า การเหยียดแขนขา การหมุนไหล่เบาๆ
ฟังแล้วทำได้จริง ๆ เลยนะคะ ไม่เสี่ยงอันตราย แล้วขั้นตอนที่ สอง คืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ สอง คือปรับแต่งสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย เนื่องจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์การล้มเกิดในบ้าน เราต้องทำให้บ้านปลอดภัย ในห้องน้ำควรติดราวจับข้างโถส้วม และในอ่างอาบน้ำปูเสื่อกันลื่น และมีแสงสว่างเพียงพอ ทางเดินในบ้านต้องไม่มีของเกะกะ สายไฟต้องเก็บเรียบร้อย บันไดต้องมีราวจับทั้งสองข้าง มีแสงสว่างชัดเจน และมีสัญญาณเตือนขั้นบันไดแรก และขั้นสุดท้าย ห้องนอนควรมีไฟกลางคืนเปิดทิ้งไว้ และมีโทรศัพท์ไว้ใกล้เตียง การวิจัยพบว่าการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว สามารถลดความเสี่ยงการล้มได้ สิบเก้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่ สาม คือดูแลสุขภาพพื้นฐานมี สาม เรื่องสำคัญ เรื่องแรกคือสุขภาพกระดูก ตรวจมวลกระดูกเพื่อคัดกรองโรคกระดูกพรุน เสริมวิตามินดีและแคลเซียม ออกแดดช่วงเช้า สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อช่วยการดูดซึมวิตามินดี เรื่องที่ สอง คือการดูแลสายตา ตรวจตาอย่างน้อยปีละครั้ง เปลี่ยนแว่นตาให้เหมาะสม หากมีต้อหินหรือต้อเนื้อควรรักษาให้เหมาะสม เรื่องที่ สาม คือการทบทวนยา หลายชนิดยาทำให้เวียนหัว เช่น ยาลดความดันโลหิต ยานอนหลับ ยาแก้แพ้ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อปรับลดยาที่ไม่จำเป็น ขั้นตอนที่ สี่ และสำคัญที่สุด คือเอาชนะความกลัว นี่คือหัวใจของการป้องกันการล้ม เริ่มจากการเปลี่ยนความคิดจากห้ามเสี่ยง เป็นฝึกให้ปลอดภัย การหลีกเลี่ยงกิจกรรมทั้งหมดจะทำให้อ่อนแอมากขึ้น แต่การฝึกฝนอย่างเหมาะสมจะทำให้แข็งแรงขึ้น การฝึกแบบค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากกิจกรรมง่ายๆ ที่รู้สึกมั่นใจ แล้วค่อยๆ เพิ่มความท้าทาย มีคนคอยช่วยเหลือ และไม่รีบร้อน การมีกิจกรรมทางสังคม เพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว การพูดคุยกับเพื่อนๆ การทำกิจกรรมกลุ่ม จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความกลัว
แผน สี่ ขั้นตอนนี้ฟังดูครบถ้วนมากเลยค่ะ แต่ถ้าให้เริ่มต้นควรเริ่มจากขั้นตอนไหนก่อนดีคะ
แนะนำให้เริ่มจากขั้นตอนที่ สอง และ สาม ก่อนครับ คือปรับบ้านให้ปลอดภัยและไปตรวจสุขภาพ เพราะทำได้ทันทีและเห็นผลชัดเจน หลังจากนั้นค่อยเริ่มออกกำลังกายเบาๆ และค่อยๆ เอาชนะความกลัว สิ่งสำคัญคือต้องทำทั้ง สี่ ขั้นตอนควบคู่กัน ไม่ใช่ทำเพียงขั้นตอนเดียว การวิจัยพบว่าผู้สูงวัยที่ทำตามแผนครบ สี่ ขั้นตอน สามารถลดความเสี่ยงการล้มได้ และที่สำคัญคือ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นใจ ไม่กลัวใช้ชีวิต
นี่คือข้อมูลที่มีคุณค่ามากเลยค่ะ ที่ลุงหมอพูดว่าลดความเสี่ยง หมายความว่าอย่างไร และที่สำคัญคือ ผู้สูงวัยสามารถกลับมามีชีวิตที่ไม่ต้องกลัวการล้มได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณนุ่น การลดความเสี่ยงหมายความว่า หากก่อนหน้านี้มีความเป็นไปได้ที่จะล้ม สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี หลังจากทำตามแผนแล้วจะเหลือเพียง หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งใกล้เคียงกับคนปกติ และใช่ครับ ผู้สูงวัยสามารถกลับมาใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกลัวการล้มได้ เพราะความกลัวไม่ได้เกิดจากอายุ แต่เกิดจากการไม่รู้วิธีป้องกันที่ถูกต้อง เมื่อมีความรู้ มีแผน และทำอย่างต่อเนื่อง ผู้สูงวัยจะได้รับคืนทั้งความแข็งแรง ความมั่นใจ และความสุขในการใช้ชีวิต ขอบคุณคุณนุ่นและทุกท่านที่ให้โอกาสมาแชร์ประสบการณ์ และความรู้เรื่องการป้องกันการล้ม สิ่งที่อยากฝากให้ทุกคนจำไว้คือ การล้มของผู้สูงวัยไม่ใช่เรื่องปกติ และไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อมีความรู้ที่ถูกต้อง มีแผน และทำอย่างต่อเนื่อง ผู้สูงวัยทุกคนสามารถมีชีวิตที่แข็งแรง มั่นคง และไม่ต้องกลัวการล้มได้ครับ
วันนี้เราได้เรียนรู้ความจริงที่สำคัญ การล้มหนึ่งครั้งสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง เพราะผลกระทบแบบลูกโซ่ แต่ข่าวดีคือ เราสามารถป้องกันได้ด้วยแผน สี่ ขั้นตอน เสริมแกร่งร่างกาย ปรับสิ่งแวดล้อม ดูแลสุขภาพพื้นฐาน และเอาชนะความกลัว ที่สำคัญคือ เปลี่ยนจากการห้ามเสี่ยงมาเป็นฝึกให้ปลอดภัยแทนค่ะ เริ่มต้นดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ ด้วยความรู้ที่ได้ไปวันนี้ค่ะ วันนี้เองลองเดินสำรวจบ้านหาจุดเสี่ยง ติดราวจับในห้องน้ำ เพิ่มแสงไฟทางเดิน และเริ่มฝึกลุกนั่งจากเก้าอี้ ห้าถึงสิบ ครั้ง อย่าให้ความกลัวมาขัดขวางการใช้ชีวิตนะคะ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ กดไลค์แชร์ให้ผู้สูงวัยที่คุณรัก ได้รับความรู้นี้ด้วย และกดติดตามสูงวัยใกล้หมอ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดูแลสุขภาพดีๆ ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ